คลิปนี้มีแหวนเพชรเก๋ๆจะมาให้ชมครับ แหวนวงนี้เป็น new design ของพวกเราเลยครับ ปกติที่ร้านเราเนี่ยแหวนเพชรไม่ค่อยจะได้ทำนะครับ แต่ว่าวงนี้เนี่ยเขาพิเศษครับ เป็นเพชร taper 6 เม็ดนะครับ เอามาจัดมาไขว้กัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ต้องยกฝีมือให้กับช่างฝังทีเดียวครับ ฝังงานชิ้นนี้ได้แบบเนียบจริงๆครับ แล้วก็การฝัง taper เนี่ยมันยากครับ ที่จะฝังให้ได้ชิดและก็เนียบขนาดนี้ ดีไซน์ช่างขึ้นตัวเรือนเห็นไหมครับ พลิ้ว เพชรทั้ง 3 เม็ดบิดไขว้กันอย่างลงตัวทีเดียวครับ ล้อกันไปดังกับคู่รักที่กำลังมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะครับ อยากได้ของฝากคนสำคัญคนพิเศษนะครับสะกิดมานะครับ ขอบพระคุณจากใจ สวัสดีครับ